ตอนแรกพี่ก็เป็นคนเปิดร้านส้มตำต่อมาเราก็ได้ขยายแฟรนไชส์มากกว่า หกสิบ สาขาทั่วประเทศ ช่วงโควิดที่ผ่านมาเราก็ได้สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับหลายๆ คนที่ตกงาน ด้วยความที่เราเป็นตำปากเปิด เรามีแฟรนไชส์หลายสาขา เราอยากจะชูอาหารอีสานเนี่ยให้คนได้กินง่ายมากขึ้น แล้วก็ให้กับแฟรนไชส์ของเราที่ได้ทำอาหารได้รสชาติที่คงที่ ปรุงง่ายแทบจะไม่ต้องใส่อะไรเลย น้ำตาล น้ำมะนาว พริกความเผ็ดตามใจชอบ ทุกอย่างที่ตำปากเปิดทำมาเพื่อความสะดวกสบาย และที่สำคัญมันไม่ได้แค่ตำปากเปิด มันกระจายรายได้สู่ชุมชน ผลิตภัณฑ์ใหม่ของตำปากเปิดนะคะ นั่นก็คือปลาร้าชนิดครีมเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยที่ตำปากเปิดคิดค้นขึ้นมานะคะ คือปลาร้าครีมของเราเนี่ยนอกจากทำส้มตำยำต้มแกง ยังสามารถทำอาหารไทยได้ ใส่ไข่เจียวก็อร่อย หมักหมูหมักไก่ หรือใส่พะแนง เอาไปต้มขาหมูพะโล้ก็ได้ค่ะ ด้วยความที่มันเข้มข้นมาก มันเป็นซอสก็เลยสามารถเอาไปทำกับเมนูอย่างอื่นได้ ตอนนี้ตลาดน้ำปลาร้าในประเทศไทยนี่คือเยอะมาก เรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีของเราอยู่แล้วก็คือน้ำปลาร้าเราก็เลยคิดค้นเปลี่ยนจากน้ำปลาร้าธรรมดาทั่วไปให้มันเป็นในรูปแบบของครีม ความเข้มข้นความนัวความหอมเนี่ยยังคงคุณภาพเหมือนเดิม พิเศษขึ้นมาก็คือสะดวกพกพาง่าย ไปต่างประเทศหรือไปต่างจังหวัดไปแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สายแซ่บสายส้มตำเนี่ยสามารถพกไปง่ายๆได้เลยหนึ่งหลอดของเราอยู่ที่หกสิบเก้าบาทนะคะ ถ้าเราใส่แกงหรือจะใส่ผัดผักอะไรทั่วไปก็สามารถบีบใส่ได้เลย แต่ถ้าเราจะใส่เป็นส้มตำเราก็สามารถเอามาผสมน้ำตามสัดส่วนที่เราอยากได้ความเข้มข้น ละลายน้ำเปล่าแล้วก็สามารถใส่ส้มตำได้เลยนะคะ ชอบแซ่บมากก็ใส่มากแซ่บน้อยก็ใส่น้อย แล้วก็คนแล้วก็จะได้น้ำปลาร้าแล้วเทลงส้มตำหรือยำของเราได้เลยนะคะ นอกจากปลาร้าครีมนะคะเราก็ยังมีอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ตำปากเปิดอยากนำเสนอมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือซุปก้อนแกงอ่อม เราอยากจะชูโรงอาหารอีสานหนึ่งในอาหารอีสานก็คือแกงอ่อม ที่ทุกครัวเรือนเนี่ยจะทำกินกันอยู่แล้ว ขั้นตอนการทำเนี่ยยุ่งยากมากๆ เพราะต้องเตรียมเครื่องเยอะนะคะเราก็เลยรวบรวมทุกอย่างที่เป็นแกงอ่อมมาอยู่ในก้อนเดียว ซึ่งเราสามารถโยนซุปก้อนของเราเนี่ยลงไปในหม้อใส่เนื้อสัตว์แล้วก็ผักตามที่เราชอบได้เลย แค่นี้ค่ะไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ซุปก้อนแกงอ่อมหนึ่งก้อนของเราเนี่ยสามารถทำเมนูอาหารอีสานได้หลากหลายมากๆ จะเป็นแกงไก่หน่อไม้ แกงฟักทอง แกงอ่อมผักรวมนะคะ หรือว่าเมนูอย่างอื่นได้มากมายเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ในซุปก้อนแกงอ่อมของเราอ่ะเรายังสามารถช่วยชาวบ้าน หมู่บ้านนาเยีย จังหวัดอำนาจเจริญ วัตถุดิบหลักของเราเลยไม่ว่าจะเป็นใบแมงลักพริกข่าตะไคร้หอมแดงนะคะ ชาวบ้านในหมู่บ้านจะปลูกแบบออร์แกนิกปลอดสารพิษมาส่งให้ทางโรงงาน กระจายรายได้สู่ชุมชน ด้วยความที่เราเป็นตำปากเปิด เรามีแฟรนไชส์หลายสาขา เราก็เลยคิดค้นเป็นซุปก้อนแกงอ่อมนี้เพื่อจำหน่ายให้กับคนทั่วไป ให้กับแฟรนไชส์ของเราที่ได้ทำอาหารได้รสชาติที่คงที่ และนี่นะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์ซุปก้อนแกงอ่อมของตำปากเปิดนะคะ ในหนึ่งกล่องของเรานะคะ จะบรรจุสองก้อนแบบนี้นะคะหนึ่งก้อนสามารถทำได้หนึ่งถ้วยนะคะ หรือใครอยากจะทำเป็นหม้อใหญ่ก็สามารถใส่สองก้อนได้เลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะมีอาชีพเสริม อยากได้สินค้าของตำปากเปิดไปจำหน่าย เราให้ลงทุนเริ่มต้นที่ สองพัน บาทนะคะ ก็สามารถได้รับปลาร้าครีม แล้วก็ซุปก้อนแกงอ่อมของเราไปขายได้แล้วค่ะ สุดท้ายนี้นะคะนกก็ขอฝากแฟรนไชส์ตำปากเปิดของนกด้วยนะคะ หากใครที่อยากจะร่วมเป็น partner กับเรานะคะ อยากเปิดร้านส้มตำสามารถติดต่อนกมาได้เลยนะคะ เรามีทีมงานดูแลลูกค้าอย่างมืออาชีพสามารถจับมือทำจนสามารถเปิดร้านได้เลยนะคะ หรือถ้าหากใครอยากจะลองชิมน้ำปลาร้าหรือผลิตภัณฑ์ของตำปากเปิด ก็สามารถสั่งได้ที่แฟรนไชส์ตำปากเปิดแฟรนไชส์เงินล้าน หรือสั่งทางช่องทาง TikTok Shop ของเราได้นะคะ